คลิปนี้นะคะจะมาชวนฉลองค่ะกันแบบแพ็คคู่นะคะ ให้ทั้งพี่ซูแล้วก็ยายเกียวค่ะ ไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ก็จะ delay นิดนึงค่ะ ซึ่งจริงๆค่ะต้องฉลองตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะคะ กับยอดผู้ติดตามที่เพิ่มขึ้นค่ะของทั้งสองสาวนะคะ ที่มียอดผู้ติดตามนะคะเพิ่มขึ้นอีก1ล้าน follower แล้วค่ะ เริ่มจากจีซูก่อนเลยนะคะ ยอดผู้ติดตามของเธอล่าสุดค่ะทะลุ 37 ล้าน follower ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ซึ่งหนนี้เนี่ยรู้สึกว่าจะนานจากคราวก่อนนิดนึงเนาะก็เกือบเดือนกันเลยทีเดียวนะคะ เพราะว่าคราวก่อนเนี่ยตอนแตะ 36 ล้านเนี่ยฉลองไปเมื่อวันที่ 13 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะคะ แล้วก็วันนี้วันที่ 11 มีนาใช่ไหมก็เกือบเดือนเหมือนกันนะคะ แต่ก็มีผู้ติดตามเพิ่มขึ้น 1 ล้านแล้วค่ะ ส่วนสาวเจนนี่ค่ะ ล่าสุดเมื่อวานนี้นะคะ ก็มีการแตะนะคะ 41 ล้าน follower ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วเหมือนกันนะคะคราวก่อนค่ะ แตะ 40 ล้านไปวันที่ 19 กุมภาพันธ์นะคะ ก็จะเห็นค่ะว่าช่วงนี้นะคะ ยอดกดติดตามของสาวๆเนี่ยก็ช้าลงนิดนึงนะ อาจจะเพราะว่า ช่วงนี้ก็นะเรื่องเพลงไม่ค่อยมีอะไรนะคะหวือหวานะคะ ก็เลย drop ไปนิดนึงค่ะ เพราะปกติเนี่ยจะประมาณสัก 15 วันนะคะ ก็จะได้ฉลองกันแล้วนะคะ ส่วนอีก2สาวค่ะ ล่าสุดของลิซ่านะมียอดผู้ติดตามค่ะอยู่ที่ 47 ล้าน6แสน8หมื่นกว่า follower นะคะ ในขณะที่นะคะของสาวโรเซ่ค่ะ ตอนนี้ก็มีผู้ติดตามนะคะอยู่ที่ 36 ล้าน8แสนกว่า follower ค่ะ ก็เป็นอัปเดตล่าสุดนะคะ ยอดผู้ติดตามของทั้ง 4 สาวนะคะ ในตอนนี้ค่ะ ก็มาอัปเดตนะคะ พร้อมกับฉลองนะคะ ให้กับทั้งเจนนี่แล้วก็พี่ซูกันไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ยอดเพิ่มอีก 1 ล้าน follower แล้วค่ะ ก็ก่อนจบคลิปนะคะ ก็อีกเช่นเคยค่ะ อย่าลืมค่ะ กดไลค์ กดแชร์นะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ค่ะในคลิปหน้า